ช่อง YouTube เกษตรหมูพอเพียงนี่เนี่ยมาได้ความรู้สาระดี การปลูกอินทผลัมที่มีคุณภาพของสวน NJ ของตำบลละบัวบานอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อวินัยศรีละหังนะครับเจ้าของสวนอินทผลัมสวน NJ นะครับ อยู่ตำบลละบัวบานอำเภอเชียงยืนมหาสารคามนะครับ
ครับตอนนี้พันธุ์หยังครับวันนี้
อันนี้พันธุ์ฮัสวีนะครับ
กินสุกหรือกินดิบครับผม
กินสดกินผลสดครับ
ครับ
นะครับกำลังขึ้นสีแล้วครับ100 กว่ามื้อนี่กำลังขึ้นสี อีก50มื้อก็เก็บเกี่ยวได้ครับประมาณนี้ครับ
ถือว่าใกล้ได้เก็บเกี่ยวแล้วบ่ครับ
ครับใกล้เก็บเกี่ยวแล้วครับ
อยู่ที่สวนนี่มีพันธุ์หยังเด็ดๆเด่นๆนะครับ
มีเด็ดกว่าหมู่ก็คือมีบาฮีแดงครับ
ครับผม
บาฮีแดงบาฮีเหลืองฮัสวีโคเนซี่แล้วก็อเมดดาฮันนะครับ
ครับ ครับเอาอันนี้ต่อไปไปเบิ่งบาฮีครับ
ฮัสวีครับ
อันนี้ฮัตซาวีครับพี่น้องสวยงามพี่น้องใกล้เก็บเกี่ยวครับปลายเดือนมิถุนาครับต่อไปครับเพิ่มอันนี้พันธุ์หยังครับ
อันนี้เป็นพันธุ์บาฮีเหลืองนะครับ
บาฮีเหลืองเป็นรุ่นแรกหรือรุ่นสอง
รุ่นแรกครับ
เพราะว่ารุ่นแรกนี่เฮ็ดยากเขาว่าแม่นบ่ครับ
ครับแม่นครับรุ่นแรกติดผลค่อนข้างจะบ่ดี
ครับอันบ่เก่งจริงเฮ็ดบ่ได้บ่ครับ
ครับผม
นี่ครับว่าเบิ่งครับรุ่นแรกสวยงามพี่น้อง
รุ่นแรกครับ
บาฮีเหลือง
เก็บปลายมิถุนาให้กันครับ
ครับปลายเดือนมิถุนา
ครับปลายมิถุนา
ก็ราคาคุยกันที่สวนเนาะ
แม่นครับ
คือว่าสิบ่แพงหรอกเนาะ
ครับผม
เป็นกันเองพิกัดกับบ่ไกลครับติดอำเภอเมืองขอนแก่นครับผม
ครับผม
ตำบลละบัวบานเอ้าบ่ได้สอบถามเนี่ยกล้าเม็ดนี่มีข้อเสียบ่ครับ
กล้าเม็ดนี่มีข้อเสียครับ ก็คือหมายถึงว่าถ้าเราปลูกเพาะเม็ดเนี่ยในจำนวน10ต้นเนี่ยจะเป็นตัวผู้ไปสัก70ต้นเอ้ย7ต้น เป็นตัวเมียแค่3ต้น
แค่3ต้น
ก็คือ70 30นี่จากการปลูกจริงนะครับ
ครับ อันนี้เนื้อเยื่อบ่ครับ
อันนี้เนื้อเยื่อครับ
ครับ